Este es un auténtico especialista en tirar penaltis. Tiene una gran habilidad. ¡Neymar! ¡Gol! ¡La ha puesto en el fondo de las mallas! El balón le llega a Romario. Avanza con decisión. Golpea el balón. ¡Gol! No me puedo creer lo que acabo de ver. ¡Madre mía! Edmilson. Y sigue con el balón. Se le encara bien y se hace con el balón. Se lleva los halagos y la gloria.
Let's go มาให้เปิดแล้วนะครับ สำหรับการ์ด Epic Barcelona นะครับ ประกอบไปด้วยเนย์มาร์นะครับ ตำแหน่งเป็น LWF นะครับ เมื่ออัพเวลตันจะได้ที่ 98 นะครับ ค่าเด่นๆก็จะมี Attack นะครับ Ball Control 95 นะครับ Dribbling 94 นะครับ ส่วน Speed อยู่ 88 นะครับ Acceleration 93 นะครับ Balance อยู่ที่ 90 นะครับ ตำแหน่งที่เล่นได้ก็เป็น LWF นะครับ 98 หน้าต่ำ SS 96 นะครับ หน้าเป้า CF 90 นะครับ RWF ก็ 98 นะครับ เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ น่าโดนครับตัวนี้ คนต่อมาเป็นโรมาริโอนะครับ ตำแหน่งเป็น CF นะครับ เมื่ออัพเวลตันจะได้ 97 นะครับ ค่าเด่นๆก็จะมี Offensive Awareness นะครับ 92 นะครับ Speed 87 นะครับ Acceleration 95 Balance 92 Stamina 82 นะครับ Finishing ก็ดีนะครับ 89 นะครับ ครับ คนสุดท้ายเป็นเอ็ดมิลสันนะครับ ตำแหน่ง DMF นะครับ เมื่ออัพเวลตันแล้วจะได้ 94 นะครับ ค่าพลังที่เด่นๆก็จะมี Low Pass นะครับ 80 Heading 80 นะครับ Kick Power 86 Jumping 82 นะครับ Stamina 85 นะครับ Defensive Awareness 92 นะครับ Tackling 93 Aggression 81 ตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็น DMF นะครับ 94 เอามาเล่น CB ก็ได้นะครับ 96 ตัวนี้ก็โอเคครับ เล่นได้ 2 ตำแหน่งเด่นๆเลยครับ ก็ถือว่าเป็นแพ็คที่น่าลุ้นเหมือนกันครับ ก็ได้ตัวไหนมาก็คุ้มครับ เพราะว่าเล่นได้หลายตำแหน่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ไม่ต้องเปลืองทองเยอะนะครับ ในการเปิด ลุ้นตัวนักเตะ ก็ถ้ามีอะไร ใหม่ๆ เดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ฟังเพิ่มเติมอีกนะครับ ขอบคุณครับ